รถมือสองศูนย์ขายเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะโอมี Civic FC Turbo RS นะครับเครื่อง 1,500 รุ่นท็อปสุดนะครับของ 4 ประตูนะครับ 639,000 บาทนะครับ ราคาเนี่ยปีนี้ปรับลงมาเยอะเลยนะครับ คันนี้นะฮะ หล่อแรงจากโรงงานไฟหน้าเป็น LED นะครับยางใหม่ปี 2023 สีบรอนซ์เงินนะครับเดี๋ยวดูรอบๆคันกัน ปรับสภาพสีแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะด้านหลังโลโก้สัญลักษณ์ RS เซ็นเซอร์ถอยกล้องถอยครบนะครับสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่3ฟิล์มเนี่ยอยู่ประมาณสัก 60 นะ ถ้าอมดูจากสว่างๆนี้นะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ข้างๆด้านเลนวอชด้านข้างมีนะครับนี่ล้อแม็ก ยางใหม่นะครับ ซื้อไปใช้ได้ยาวๆเลยออปชั่นตัวนี้เนี่ยรุ่นนี้ครบเลยนะครับ ภายในนะครับสำหรับรุ่น Turbo RS เนี่ยเราเห็นว่ามีเบาะไฟฟ้า คู่หน้าเลย Airbag 6 ใบนะครับ คู่หน้า side airbag ด้านข้างแล้วก็จะเป็นม่าน Airbag นะครับตรงด้านหลัง ก็จะเป็นภายในดำแบบนี้นะครับสำหรับรถบรอนซ์เงิน พรมกระดุมนะครับ มีให้แล้วเรียบร้อย ตัวเบาะอยู่ในสภาพดีนะ เดี๋ยวเขาจะมีการฟอกเบาะให้ด้วยนะครับ มาดูน้ำมันกันบ้าง นี่เทอร์โบนะฮะเติมได้ถึง E10 นะ E85 เติมไม่ได้นะครับ มาดูห้องเก็บสัมภาระกันนะครับ ถาดท้ายมีให้เราเรียบร้อย คันนี้ที่ศูนย์น่าจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับ อยู่ข้างหลัง นี่เดิมๆเลยนะครับยางแนวเดิมโรงงานอยู่ครบยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงพวกนี้ครบ นี่ครับกล้องหลัง อันนี้สวยนะฮะ ป้ายแดง ล้านต้นๆสำหรับคันนี้ มามือสองเหลืออยู่ 639,000 บาทนะครับ เบาะฝั่งคนขับก็อยู่ในสภาพดีนะครับ กระจกออโต้ให้คู่หน้ามาพับปรับไฟฟ้าอยู่แล้ว ผมสตาร์ทรถก่อน ส่วนใหญ่ที่เราเห็นพวก Civic FC เนี่ยเขาจะไปเปลี่ยนตัวไฟหน้าเป็นรุ่นนี้แหละ ตัว RS นะครับ เพราะไฟหน้าเขาสวย แต่คันนี้เดิมๆเป็นแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้เลขไมล์อยู่ 83,140 กิโลนะครับ Paddle Shift ที่พวงมาลัยมีให้นะครับ อันนี้ต้องเป็น RS นะฮะ ไฟหน้าออโต้มีให้ เรียกได้ว่าฟังก์ชันครบนะครับ หน้าจอทัชสกรีนกล้องถอยมีเลน watch ด้านข้างมีให้ เดิมๆเลยไม่ได้แต่งอะไรเลยคันนี้นะครับ มาผมพาชมห้องเครื่องครับ อันนี้ ยังไม่ได้ล้างนะครับ จะให้ดูว่า ฝาหน้าเดิมๆก็ยังดูไม่สกปรกนะครับ ยังสะอาดอยู่นะฮะมีการล้างมาบ้างแล้วนะครับคันนี้ เดี๋ยวทางโชว์รูมเนี่ยก่อนขายล้างให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไหนเดิมๆเลยอันนี้ไม่มีรอยถอดเลยนะครับ สวยครับคันนี้ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ Civic 1.5 Turbo RS รุ่นท็อปคันนี้นะครับ ปี 16 639,000 บาท จัดได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ เป็นรถมือ 2 ที่โชว์รูม Honda ขายเองนะฮะโอมอยู่ปกติก็อยู่ทุกวันแหละนะครับยังไงเข้ามาติดต่อโอมได้เลยนะฮะอยู่พัฒนาการ 30อ๋อมี 2 ที่พัฒนาการกับบางนา บางนาตราดก็กิโลเมตรที่ 4.5 นะครับ ไปไปมาๆทั้งสองที่แหละ ใครจะเข้ามาดูรถก็โทรหาผมก่อนได้เลยนะครับ คันนี้เป็นอีกคันที่ผมแนะนำนะ รถสวย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ